ผมชื่อต้น บ้านของผมเป็นครอบครัวฐานะปานกลาง พวกเราอยู่กันห้าคน มีพ่อกับแม่และก็น้องอีกสองคน น้องชายคนกลางชื่อว่าตาล และน้องคนเล็กที่พ่อแม่รักมากที่สุดชื่อว่าตูน ด้วยความที่ตูนเป็นน้องคนเล็กที่สุด พ่อกับแม่ก็เลยตามใจเขาเป็นพิเศษมากกว่าทุกคนในบ้าน พ่อแม่มักจะลำเอียง น้องตูนอยากจะทำอะไรก็ไม่เคยผิด ผมกับตาลเราสองคนเข้าใจกันดีว่า น้องเป็นที่รักของพ่อแม่เขาอยากได้อะไรก็ต้องได้ ตอนเด็กๆเขาอยากจะได้รถบังคับคันใหญ่พ่อแม่ก็ซื้อให้ทันที โดยที่เราสองคนเต็มที่ก็ได้เล่นแค่ดินกับทราย พอโตขึ้นมาหน่อยพ่อกับแม่ก็ส่งน้องตูนไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ แต่พวกเราสองคนยังเรียนโรงเรียนวัดใกล้บ้าน ตูนไม่เคยต้องช่วยงานบ้านเลยนะ แต่งานหนักๆอย่างแบกน้ำกวาดบ้านเป็นหน้าที่ของเราสองคนมาโดยตลอด ช่วงที่พวกเราเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยเปิด พ่อกับแม่เกิดปัญหาทางบ้านธุรกิจทรุดตัว พวกเขาขอให้พวกเราสองคนหยุดเรียนแล้วออกไปทำงาน แต่น้องตูนพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนที่ต่างประเทศโน่น แม่บอกว่าเราสองคนต้องเสียสละให้น้อง เพราะน้องคือความหวังของบ้าน ระหว่างที่ตูนไปเรียนที่ต่างประเทศ ก็มีแต่เราสองคนนี่แหละที่ต้องคอยดูแลพ่อแม่ทำงานบ้านทำกับข้าวพาไปหาหมอซ่อมบ้านทาสีบ้าน ทั้งหมดนั่นน่ะคือพวกเราต้องทำเองทั้งสิ้น แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยเห็นค่านะ พ่อกับแม่ได้แต่นั่งรอหวังว่าเมื่อตูนเรียนจบจะกลับมาดูแลพ่อแม่และดูแลพวกเรา แต่พ่อกับแม่คิดผิดเพราะตั้งแต่ตูนเรียนจบเขาก็ไม่กลับบ้านมาอีกเลย เขาอ้างกับพ่อแม่ว่าเขาต้องติดงานอยู่ที่ต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วเขาเริ่มมีแฟนและเลือกจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง วันหนึ่งพ่อกับแม่เกิดอุบัติเหตุพ่อเสียชีวิตทันทีแม่ก็ทรุดหนักร้องไห้ทุกวัน ตูนอ้างว่าติดธุระเชื่อไหมว่าแม้แต่งานศพของพ่อตูนก็แค่ส่งหลีดมาร่วมงานเท่านั้นเอง แม่พยายามให้เราสองคนเนี่ยไปตามตูนกลับมาให้ได้ เพราะแม่รู้ตัวว่าแม่เหลือเวลาอีกไม่นาน แต่ตูนน่ะก็ไม่เคยกลับมา และแล้วแม่ก็จากไปอย่างเงียบๆไม่นานนักหลังจากนั้นตูนน่ะอยู่ๆก็โผล่มาในวันที่เปิดพินัยกรรม เขาเชื่อว่าพ่อกับแม่รักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นสมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของเขา แต่เมื่อทนายเปิดพินัยกรรมบ้านที่ดินและก็ทรัพย์สินทั้งหมดพ่อแม่ยกให้กับผมแล้วก็น้องตาล ตูนน่ะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว เขาโกรธจนหน้าแดงแล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาโวยวายหาว่าพวกเราสองคนโกงพินัยกรรม เขายืนกรานว่าพ่อกับแม่ไม่มีทางที่จะไม่ให้อะไรลูกรักเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ระหว่างที่เขากำลังโวยวายอยู่นั้น ทนายก็พยายามให้ทุกคนสงบนิ่ง แล้วก็เปิดวิดีโอที่พ่อกับแม่อัดไว้ก่อนเสียชีวิต ในคลิปพ่อพูดว่า ถึงลูกๆทั้งสามคน ถ้าลูกเห็นคลิปนี้ แสดงว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พ่อกับแม่รู้แล้วว่า ใครที่รักพ่อแม่จริงๆ ที่ผ่านมา พ่อกับแม่ขอโทษต้นกับตาลมากๆ ที่พ่อแม่มัวไปรักแต่ตูน ลูกที่ไม่เคยรักพ่อกับแม่เลย พ่อกับแม่เสียใจมากๆเลย ที่ตั้งแต่ตูนเรียนจบก็ไม่เคยมาหาพ่อแม่อีก เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ขอยกสมบัติทั้งหมดให้เฉพาะลูกที่กตัญญู ส่วนลูกที่ไม่รักพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็จะไม่ให้สิ่งไหนเลย ตูนะได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา เขาพยายามจะขอร้องให้ผมกับตาเนี่ยแบ่งสมบัติให้กับเขา แต่พวกเราสองคนรู้ดีว่าที่ผ่านมาตูน่ะได้ไปเยอะแล้ว น้องที่มีนิสัยแบบเนี้ยทำกับพ่อแม่แบบเนี้ยไม่ควรจะได้อะไรเลย ผมกับตาน่ะเดินออกไปพร้อมกับทนาย ปล่อยให้ตูนน่ะยืนเจ็บใจอยู่เพียงลำพัง เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในชีวิตของคนที่มีลูกหลายคนนะ พ่อแม่ควรให้ความรักเท่าเทียมกับลูกทุกๆคน ไม่ใช่ลำเอียงรักใครคนใดคนหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้ว ถ้ารักไม่เท่ากันสิ่งที่เหลืออยู่ก็อาจจะมีเพียงแค่ความเสียใจแล้วก็ความแตกแยก ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ และตอนนี้ละครจบลงแล้วก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการสีกระป๋องทาบ้านมีหลากหลายสีทาง่ายทั้งภายนอกภายในกลิ่นอ่อน แนะนำที่นี่เลย ทาเองได้ง่ายๆ เปลี่ยนบ้านใหม่ให้สดใสด้วยสีทาบ้าน กดสั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ